ล่างตัวสวยน่ะ
จ้าพี่น้องเอ้ย วันนี้ โดนหวยรับประทาน เมื่อวานโดนหวยรับประทานวันนี้ก็เลยทาน เห็ด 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 เห็ดยูคา เห็ดขม ซื้อมาจากพังงา น้อง น้องก็ส่งมาให้สองกิโล อยู่บ้านสามถุง เอามาทำเป็นลาบเป็นก้อย เอาไว้แกงเลียงก็อร่อยนะนะ เอาไว้หนูเอาไว้อยู่บ้านสามถุง
แกงจังสิแซ่บ
แกงใช่ไหม
แกงใส่ข้าวเบื่อ
เออ
ใส่ข้าวเบื่อใส่หยัง
แกง แกงเป็นอันนั้นก็ได้
แกงคือแกงคือแกงขี้เหล็ก
แมนแมนแมน แกงคือแกงเปิดแล้วนะเนาะ
เออแล้วก็สิใส่อันนั้นเนี่ยใส่ขิงกระส่ายน้ำแหน่
ใส่ชะอมน้ำแน่ บ่ อ๋อ
ใส่ขิงขิงซอยนะ
อืม อืม อร่อยแล้วฮะ ทำเอง แอดมินอ้อยพลอยทำเอง แอดมินพลอยอ้อยทำเอง อร่อย ขมปลาล่ำปลาล่ำขมไม่มาก อืม อร่อยมาก อร่อยมาก ที่ภาคใต้มันมีเพราะว่าฝนมันตกบ่อย มันก็เลยมีเห็ดนะจ๊ะ มาทานด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง บ่เห็นหน้าแอดมินเด้อเห็นแต่เห็ดกับพ่อละ แต่รู้ว่ามันอร่อยอยู่ อืม แก้มเบียร์ ฝากกดไลค์กดแชร์นานๆโผล่มาทีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพักนี้นะคะ แอดมินพลอยอ้อยก็มัวแต่ไปเล่น TikTok ตามไปใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า